จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวอีกรอบนึงนะคะ ก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะคะ เหมือนพี่อ้อยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักลดลงเพิ่มอีกหนึ่งกิโลนะคะ เป็นเจ็ดกิโลแล้วค่ะ คือต้องบอกว่าคนที่ลดน้ำหนักไม่ได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการ burn burn อาหารแบบ burn คือกินเข้าไปแล้วร่างกายไม่เผาผลาญนะคะ พูดง่ายๆเอาเอาแบบภาษาง่ายๆเลยอะค่ะ ก็เหมือนกับพี่อะค่ะ คือปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่ ลดอาหารโดยการอดอาหาร ซึ่งต้องบอกว่าผิดมากๆ ห้ามอดอาหารเด็ดขาด การอดอาหารเป็นการทำให้ระบบการเผาผลาญยิ่งรวน และต่อไปเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ แล้วก็หันมาหาตัวช่วยดีๆค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการ burn หรือการเผาผลาญนะคะ ซึ่งของพี่ก็คือตัวนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะ PHYTENEY ค่ะ คือคือ PHYTENEY ดีตรงไหน PHYTENEY ช่วย burn สมมุติว่าเราอ้วนเนี่ย ต้องบอกว่าบางคนบล็อกอย่างเดียวเลย คือบางตัวเนี่ยคือตัวลดน้ำหนักบางตัวบล็อกบล็อกบล็อกแต่ไม่มีการช่วย burn นึกออกไหมคะ ประสิทธิภาพในการ burn น้อย เพราะอะไร คือถ้าสมมติว่าเราในร่างกายเราเนี่ยเราอ้วนแสดงว่าเรามีไขมันอยู่เยอะนึกออกไหมคะ หรือว่าเรามี ปริมาณของ ส่วนเกินอยู่เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ การ burn มันสำคัญมากๆเลยค่ะ คือบล็อกอย่างเดียวแล้วไม่ burn เอาออกไงมันก็ไม่ผอมอะค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันช่วยดีมากๆเลยเรื่องของการ burn ต้องบอกว่า เอ่อตอนเนี้ยคือพี่อะเอาเป็นว่าไม่เคยใส่เสื้อยืดแบบเนี้ยได้มาหลายแบบตั้งแต่มีลูกนะคะ มีลูกขึ้นมาประมาณยี่สิบเกือบสามสิบกิโล แต่ว่าก็ใช้วิธีการ ลดแบบ ลดเองอดอาหารผิดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ลดลงกิโลขึ้นสองกิโลลดลงกิโลขึ้นสามกิโลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันมันทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเราใช้วิธีอดอาหารแล้วถึงเวลาเราโหย โหยปุ๊บเราจะกินเยอะกว่าเดิมมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่มาเจอตัวเนี้ยต้องบอกว่าคือจากการแบบจะบอกว่าก่อนจะทานนี่คือเราเช็คอย่างดีแล้วว่ามันปลอดภัย แล้วก็คือขอว่าไม่โยโย่นะ เพราะว่าเรากลัวมากในเรื่องของการทาน ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ มันเป็นอาหารเสริมที่สำคัญคือเอ่อมันช่วยในเรื่องของการ burn ซึ่งพี่มีปัญหาเรื่องการ burn หรือการเผาผลาญอะคือการเผาผลาญเนี่ยเยอะแบบพูดง่ายๆว่าอายุเยอะอะคือเหมือนตัวเองอะเอาแต่บอกตรงเลยตอนนี้อายุสี่สิบเงี้ยค่ะ แต่การเผาผลาญเนี่ยเคยไปเช็คมาเท่ากับคนอายุประมาณเกือบหกสิบอะซึ่งมัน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  burn น้อยมากๆหรือเผาผลาญน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราลดยากแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันช่วยได้จริงๆค่ะ แล้วก็เป้าหมายต่อไปของพี่นะคะ ก็คือทำให้ได้ยี่สิบกิโลนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ได้เจ็ดกิโลแล้วค่ะ จะบอกว่านี่ไงค่ะเสื้อยืดใส่ได้สบายเลยค่ะ ตอนนี้ที่สำคัญผิวพรรณดีด้วยนะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มค่ะ